สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาแกงเผ็ดไก่กันนะคะ แกงเผ็ดเนื้ออกไก่ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าแกงเผ็ดสูตรนี้เป็นแกงเผ็ดแบบบ้านๆ เพราะตั้งแต่เล็กจนโตก็เห็นคุณแม่ทำสูตรนี้ค่ะ แต่เปลี่ยนแปลงก็คือไม่ได้ตำน้ำพริกเองนะคะ เนื่องจากยุคนี้สมัยนี้มีน้ำพริกสำเร็จขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดสดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้า ราคาเพียงถุงละ 10 บาท 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับแกงเผ็ดหม้อนี้หญิงมอจะใช้น้ำพริกถุงเล็กค่ะ ส่วนถุงใหญ่เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ ตอนนี้เราเตรียมน้ำพริกกับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือกะทิค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเตรียมมะเขือพวง ถั่วฝักยาว มะเขือ พริกสดที่สุกแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพานะคะ ใบโหระพาจะเพิ่มรสชาติและความหอมให้แกงเผ็ดค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำพริกไปผัดให้หอม จากนั้นจึงใส่ไก่ลงไปผัดด้วยค่ะ ผัดไปสักครู่หนึ่งจึงใส่หัวกะทิลงไปนะคะ คนให้ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากัน จากนั้นจึงเติมด้วยหางกะทิค่ะ ตั้งต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งรอจนหางกะทิเดือด จึงใส่มะเขือพวงและมะเขือถั่วฝักยาวที่เราเตรียมไว้ตามลงไปเลยค่ะ ตั้งไฟกลางต่อไปอีกสักครู่ หากมีฟองลอยขึ้นมาเหนือน้ำแกง เราก็ตักทิ้งไม่ต้องเสียดายค่ะ เมื่อเราตักมะเขือมาบีบดูรู้ว่ามันสุกแล้ว จึงใส่พริกซอยลงไปค่ะ จากนั้นจึงใส่ใบโหระพาลงไป แล้วปิดไฟเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของแกงเผ็ดสูตรบ้านๆของหญิงมอค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แกงเผ็ดสามารถทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียว หรือแม้กระทั่งทานกับขนมจีนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้หญิงมอจะมาทานกับขนมจีนนะคะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์และความเพลิดเพลิน จากการดูคลิปของหญิงมอไม่มากก็น้อยนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ